สารคดีเกษตรชุด Farmer Alert เตือนภัยก่อนเกษตรกรรับมือได้ ตอนโรคราน้ำค้างในพืชตระกูลแตง โรคราน้ำค้างพบได้ในทุกระยะการเจริญเติบโตของพืชตระกูลแตง เช่น แตงกวา แตงโม เมลอน แคนตาลูป และฟักทอง เป็นต้น โดยพบอาการของโรคบนใบที่อยู่บริเวณด้านล่างของต้นก่อน แล้วขยายลุกลามไปยังใบที่อยู่ด้านบน อาการเริ่มแรกบนใบจะปรากฏแผลฉ่ำน้ำ ต่อมาแผลจะขยายตามกรอบของเส้นใบย่อย ทำให้เห็นแผลเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ ต่อมาแผลจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ในตอนเช้าที่สภาพอากาศมีความชื้นสูง จะพบเส้นใยของเชื้อรา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นขุยสีขาวถึงเทา ตรงแผลบริเวณด้านใต้ใบ หลังจากนั้นแผลจะค่อยๆขยายติดต่อกันเป็นแผลขนาดใหญ่ และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือเทาดำ หากอาการรุนแรงจะทำให้ใบเหลืองและแห้งตายทั้งต้น พืชที่เป็นโรคจะติดผลน้อย ผลมีขนาดเล็ก คุณภาพของผลลดลง หากเป็นโรคในระยะมีผลอ่อน จะทำให้ผลลีบเล็กและบิดเบี้ยว เกษตรกรควรหมั่นสำรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ หากพบด้วงเต่าแตง ซึ่งเป็นตัวแพร่เชื้อราสาเหตุของโรค ให้รีบกำจัดด้วยการจับมาทำลาย หรือฉีดพ่นด้วยสารไดโนทีโฟแรน 10% SL อัตรา 20 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นต้น และหากยังพบการระบาดของโรคราน้ำค้างอยู่ ให้เกษตรกรฉีดพ่นด้วยสารที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดโรค ได้แก่ แมนโคเซปและเมทาแล็กซิล M 64% และ 4% WG อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือไซม็อกซานิลและฟาม็อกซาโดน 30% และ 22.5% WG อัตรา 10-15 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือแมนโคเซปและวาลิฟินาเลต 60% และ 6% WG อัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือไดเมโทมอฟ 50% WG อัตรา 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือแมนโคเซป 80% WG อัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โดยฉีดพ่นให้ทั่วทั้งบนใบและใต้ใบ ทุก 5-7 วัน แปลงที่เป็นโรคควรหลีกเลี่ยงการให้น้ำในตอนเย็น สำหรับแปลงที่พบการระบาดของโรค หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ให้เกษตรกรเก็บซากพืชไปเผาทำลายนอกแปลงปลูก ห้ามเผาในพื้นที่เกษตร และพื้นที่โล่งแจ้ง เนื่องจากมีส่วนก่อให้เกิด PM 2.5 และไม่ควรปลูกพืชตระกูลแตงซ้ำ ควรปลูกพืชชนิดอื่นหมุนเวียน เพื่อเป็นการตัดวงจรของโรค สำหรับแนวทางการป้องกันในกรณีที่จะปลูกพืชตระกูลแตง เกษตรกรควรเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี มีคุณภาพ และปราศจากโรค ก่อนลงปลูกควรแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่น 50 องศาเซลเซียส นาน 20-30 นาที หรือคลุกเมล็ดด้วยสารเมทาแลกซิล 35% DS อัตรา 7 กรัมต่อเมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม แนะนำไม่ให้เกษตรกรปลูกพืชแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้มีความชื้นสูง และหมั่นกำจัดวัชพืช เพื่อให้มีการถ่ายเทอากาศในแปลงได้ดี ตลอดจนทำลายแหล่งอาศัยของด้วงเต่าแตงด้วย เกษตรกรยุคใหม่เข้าใจพืชรู้ทันโรค Farmer Alert by Farm Radio เสริมสร้างความพร้อมให้เกษตรกร เตือนภัยก่อนเกษตรกรรับมือได้ เตือนแล้วนะ